สวัสดีเจนุชนะครับ
สวัสดีเจนุชครับ ยังไงเจนุชก็อ่อนต้นแท้
ว้ายธรรมดาแหล้ว
ว่าไปหันหมันครับว่ะ
หมานอยู่
ไอ้ยะ
เราหมานคักแล้วเรา
หมานอีหลีเหรอ
ได้ห้าหนึ่งเก้าเนาะ
เดี๋ยวจะได้ก่อน
ห้าหนึ่งเก้า
เรา
พัดโท
งวดว่าหันได้หา
เราเลยมาตัด
แมนมาตัด
แม่นบ่ค่ะ
ได้เลขหนึ่งเก้า
ออกเอา ได้หนึ่งเก้า
เรื่อยไปเลยได้สั่งมาใหม่สั่ง
ผี
ว้ายเปลี่ยนไปเรื่อยแล้ว
ไอ้ยะ
กันถือย่ามใดก็เพิ่มเพิ่มขนาดไปแม่นบ่ผีผีสร้างความความจนดีเนาะ
แมน แมน
เลยมาให้เลข
เอาเบื่อนายหลาย
ห้าหนึ่งเก้าติ
งวดนี้เจนุชจะสร้างบ้านเหรอครับผม
โอ้ยสร้างบ้านสร้างเรือนหอปู่ย่าละงวดนี้
โอ
ถ้าได้
โอ้ย้มาสั่งเรียนหอสิแต่งงาน
ถ้า ว่าบ่ให้ปู่ย่านะถ้าถืองวดนี้หวะ
โอ้ โอ้
อืม
สร้างเรือนหอให้ปู่กับย่าติ
แมน
ว่ามันสิสร้างให้เจนุช
โอ้ <laughs> สิบ่มีแล้วมั้ง
เจนุชมีแฟนแล้วเด้
มีแล้วแฟน
ผู้ใดมานอนนำ
แต่ว่าที่เจให้ต้องวดไปนะเป็นเลข
อันนั้นเลขมักซื่อแมนเลขมัก
เป็นเลขมัก ตอนพอ เอฟ ซี ก็เลยรอรอเขาเจ้าพิมพ์รอรอรอน่ะ ความฝันเจนุชเพราะว่างวดที่ผ่านมาน่ะ เป็นความฝันเนาะที่เขาห้าหนึ่งเก้า
แมน ใช่
เป็นผีมาบอก อันนี้เพิ่นก็เลยให้มาตาม ต่อให้ว่าเจนุชฝันไป
จ้า ฝันละจ้ะ
ฝันแล้วแมันบ่ค่ะ
โอ้ต่อไปนี่เลขฝัน
เลขฝัน
เลขเลขฝันแมันบ่ค่ะ
อืม
มันต้องวันเป็นเลขชอบเนาะเลขมักเนาะเป็นเลขฝัน
ค่ะบัดนี้เลขฝัน
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าให้ทิมเนาะเลขมักเลขชอบบางเที่ยมันอาจสิมาเลขมักเลขชอบก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางเทิงเลขมักเลขชอบเทิงเลขความฝันเนาะค่ะเจ
จ้ะ แม่นอยู่ จ้ะ
วันนี้เจฝันว่าจังไดเว้าความฝันสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่จ้ะ
ฝันบ่ อยู่บ้านนี่ล่ะนอนอยู่นะเพราะว่าประมาณห้าทุ่มแล้วนอนมื้อนั้นฝันฝันว่าผู้ชายฝันว่าผู้ชายมาหา ผู้ชายมาหาเราบ่ฮู้จักดอกบ่ฮู้จักกับเพิ่นดอกมาหาแล้วเป็นเงามาแล้วเป็นจักแลไหนบุนี่สิมาขอนอนนำเฮาแหมมาขอนอนนำหน้าตาก็ห้าสิบนี่ละห้าสิบขึ้นนี่ละมาขอนอนนำแบบนั่งนอนสิก้มหัวเฮาก็ยิ้มใส่เฮายิ้มแล้วยิ้มอีกแกว่าโอ๊ยระวังสิได้ถามเพิ่นว่าเจ้ามาจากไสว่าซั่นเขาถามเพิ่นว่าข้อยบ่ได้ข้อยก็อยู่นี่ล่ะแล้วว่าข้อยบ้านข้อยก็อยู่หม้องนี้ล่ะนำเจ้านี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะข้อยบ่ได้ไปไสดอกเพิ่นว่าเอาว่าแต่อยู่นี่แบบว่าอยู่นี่โดนแล้วบ่ก็เลาก็อยู่นี่ตลอดแล้วเลาว่าบ่ได้ไปไสเด้อว่าซั่นอยู่ห้องนี่ล่ะว่าซั่นไปนอนห้องหลานชายน่ะมื้อนั้น ไปนอนแล้วก็เลยฝันเลย ฝันเห็นเพิ่นมามานอนกอดนอนเฟียเราอะนะ
เป็นผู้ชายมาขอนอนนำ
แม่น อาจจะเป็นแม่นอยู่ดอก อาจจะเป็นวิญญาณนั่นแหละมานอนนำเรา
วิญญาณอยู่ในห้อง
ใช่
บอกว่านอนอยู่ห้องนี้เหรอครับ
แม่น
อู้แล้วบัดนี้ประวัติประวัติบ้านที่เจนุชนอนน่ะ เคยมีคนเสียชีวิตคนตายบ่
โอ้อันนี้มันเป็นดงคักๆอะเนาะ
อ๋อ
ปราสาทเก่า
หมองสร้างบ้านน่ะ มันเป็นดง เป็นดงเป็นป่า
ปราสาทเก่าเลยล่ะนี่ปราสาทเลยหมดเลยนี่แถบนี่
โอ้ อ่า
แม่นหมดบริเวณนี่
เป็นป่าช้าหมดเลยเป็นบ่นี่
แม่น
ที่เฮาอยู่นี่กับนั่ง
หมอง
ใช่
อยู่นี่
เขาอยู่
แม่นหมด
จ้า
เพิ่นก็เลยมาหาล่ะ ขอนอนนำแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าว้ายคือสินอนนำไวแท้ระว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยเราบอกว่าบ่ให้นอนเพิ่นก็เลยบ่นอนเพิ่นก็เลยนอนเคียงข้าง เพิ่นก็บอกว่าอยู่ห้องนี่ล่ะว่าซั่นห้องอั่นที่เจ้านอนนี่ล่ะว่าซั่นห้องก็หมายเลขห้องก็มีอยู่เลขน่ะ
อืม
แปดศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แปดศูนย์
เลขห้องนั่นน่ะ
เลขห้องน่ะแปดศูนย์หนึ่ง
จ้า แปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่ง
แต่ว่าที่เพิ่นมาขอนอนนำเพิ่นได้บอกเลขบอกหยังบ่
เพราะว่าเจ้าของตีห้าศูนย์สี่อยู่นี่ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
เลขเจ้าของน่ะ
แต่ว่าเบอร์ห้องนี่แปดศูนย์หนึ่ง
นี่เลขเจ้าของนี่ เนี่ยมา นี่ละเลขตัวนี้แหละ
ห้าศูนย์สี่
อ๋อ อันนี้คือตัวเลข
ใช่
ของเจนุชเนาะจ้ะก็คือเก้าเจ็ดศูนย์กับสองสี่น่ะเป็นเลขมากเลขชอบต่องวด
ใช่
ก็คือร่วมให้ในใบนี้เลย
อันนั้นเลขชอบ ใช่ ใบเดียวด้วยจ้ะ
จ้ะส่วนห้าศูนย์สี่เป็นเลขความฝันที่เจนุชแปลออกมาให้
ใช่ จ้ะ
คือมีหนึ่งสี่เก้านำบัดนี้ค่ะ
หนึ่งสี่เก้าบ้านเลขที่เด้
บ้านเลขที่แล้ว
จ้ะ
อ่าเบอร์ห้อง
เบอร์ห้องแปดศูนย์หนึ่ง
อ๋อบ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าห้อง
ยังเขียนไว้อยู่นะครับ
จ้า
แปดศูนย์หนึ่งบ่
แปดศูนย์หนึ่งเขียน
จ้า
อืม
มีแต่ว่าต้องถ่ายให้ดี
อืม
เพิ่นเพิ่นอยู่หันเพิ่นบ่ไปไสเพิ่นบอกแล้ว
ค่ะ
ขอมาเบอร์ให้แน่จ้า
อืมไปนอนผู้เดียวสิมักเห็นโลด
เด้หันมาทางนี้
เพิ่นสิมาหาตลอดเลยเวลามื้อใดบ่ได้ใส่พระแม่นโลดเพิ่นสิมาโลด
อันอันอันวงกลมไปนี่คือเลขฝันนั่นบ่ค่ะ
นั่นแหละ
จ้า
ถ่ายได้ไหมครับ
สีแดงๆนี่เลขฝันเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
สีน้ำเงินน่ะเป็นคือเลขชอบเด้อค่ะ
ไปถ่ายได้นะ
จ้าเลขชอบจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะ
เลขเลขฝันตัวสีแดง
อ๋อไอ
เลขชอบตัวสีน้ำเงิน
เด็กน้อยมันมาเขียนไว้ เออมันเขียนไว้ครับเขียนไว้ตั้งนานแล้วล่ะ
อันนี้คือ
อยากเจอก็มานอนเบิ่งตัวอยากเจอ
โอ้
โอ้
ก็บ่อยากเจอแล้วกันเจอ <laughs> แต่ว่าคันมาบอกเลขแล้วก็ถือสามตัวก็อยากมานอนอยู่
โอ้โอเคเนาะเออ
นอนฝันดี
จ้ะ
มานอนเอาเลข
มานอนเอาเลขเลย
เลข
แต่ตัวตัวที่เจนุชป่านนี้เนาะอยากถามตัวเจนุชมั่นใจสุดๆ ก็คือตัวใดจ้ะ
นี่แล้ว
ตัวสีแดงจึ้งครึ่งนั่นบ่
สีแดงเพื่อนนี่ก็ชอบอยู่แต่ว่าก็ชอบทุกตัวนั่นล่ะ
จ้ะ
ชอบทุกตัวอยู่
แต่ว่าคันคันสำหรับผู้งบหน่อยที่เจนุชอันนี้คือส่วนตัวเจนุชแต่ว่าเอฟ
ใช่
ซี ที่เบิงสิอาจสิมักตัวอื่นก็บ่เป็นหยังเนาะ
จ้า
ตัวเจนุชมักพิเศษก็คือห้าศูนย์สี่แม่นบ่ค่ะ
จ้า
ห้าศูนย์สี่ตัวมักของเจนุช
หันมาทางนี้นะเจ๊บันขออนุญาตครับ
อ่านี่เนาะค่ะตัวเลขที่เจนุชนะคะฝันนะคะฝันได้ห้าศูนย์สี่ส่วนบ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าแล้วก็เบอร์ห้องเบอร์ห้องแปดศูนย์หนึ่งนะ
เลขฝันสี
คะ
แดงเลขชอบสีน้ำเงินเด้อพี่น้องเด้
จ้า
อ
เลขชอบห้าศูนย์สี่ใช่ไหมครับ
เลขชอบเลขชอบจ้ะ
จ้า
เป็นแนวทางเนาะจ้ะสำหรับท่านไหนที่รอความฝันของเจนุชแต่เจกับมีความมั่นใจว่าฝันฝันนี่สิสิแม่นคืองวดก่อนบ่จ้ะ
ไม่ก็คือเก่าเลยล่ะความคิดน่ะ
คิดความคิด
คือเก่า ก็เต็มร้อยอยู่เดะล่ะ
มั่นใจคือเก่าได้ยินเจเมื่อนั้นแต่ว่าเจว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยไปเอาเด้อแม่นบ่
คือเก่า แม่น
พ้อกันอยู่กลางทางเจว่าฝันคักแล้วคักแล้ว
แม่นอยู่
อืม
โอ้ก็ไม่ใช่
กันนี่ล่ะแม่นว่าจ้ะที่ความฝันที่ว่าคักแล้ว
แม่น มั่นใจ มั่นใจแล้ว
ตั้งไว้เลยก่อน
เพราะว่า
จักเปอร์
เพิ่นมา
จักเปอร์เซ็นต์ครับมั่นใจ
โอ้เอาสุดๆไปเท่าไรก็เท่านั้นล่ะ
เอาเต็มเลย
<laughs> เต็มเลยเลยไป
ว่ามีรถ
เอาเต็ม
บ่มีรถเต็มอย่างเดียว
เอาเต็มก็หมายว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
<laughs> เต็ม
เต็มอย่างเดียวมั่นใจสุดๆก็คือตัวใดก็จ้า
ใช่ นี่ละห้าศูนย์สี่นี่ละ
ห้าศูนย์สี่เนาะเป็นหยังคือได้แปลว่าห้าศูนย์สี่
ในความคิดนะแบบว่าเจ้าของอะถ้าเป็นตีผู้ชายก็หาเนาะผู้ชายก็หาเจ้าของก็สี่อยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เพิ่นตายก็เป็นศูนย์น่ะนะก็เลยตีเอาตัวนี้เลย
อ๋อจ้า
ตีเอาง่ายๆเลย
แต่ว่ากับเพื่อผู้เพิ่นถามว่าบ้านเลขที่เท่าใดเจ
หนึ่งสี่เก้า
เจก็เลยเขียนให้ไปพร้อมเลย
จ้ะเขียนให้เรียบร้อยเลย
บ้านนี้ห้องร้านเพิ่นมีเบอร์ห้องไว้อีหน้าห้องอีก
แม่น อันอิหยังก็แปดศูนย์หนึ่งบัดนี้ห้องเรียนห้องเพิ่นก็ได้
เพราะว่าเจนอนอยู่ในห้องร้าน
แม่นมื้อนั้นไปนอนห้องเพิ่นก็เลยถอดพระออกซะก็เลยฝันโลด
แต่ว่า อ๋อแต่ว่าบ่ได้มาบอกเป็นโตคืองวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเพิ่นเพิ่นมาบอกเป็นโตเนาะ
บ่ แม่นอันนี้เพิ่นบ่บอกเลย
มีแต่มาขอนอนนำ
ให้เราเป็นปริให้เราปริศนาเอาเรานึกเราคิดเอาแต่ละเรา
อืมก็บ่แน่อาจสิมาโตที่เจตี
อืม
ห้าศูนย์สี่หรือว่าอาจจะเป็นบ้านเลขที่ที่เจมานอน
ใช่ ใช่
หนึ่งสี่เก้าหรือเบอร์ห้องอันนี้ห้องร้านเพิ่นมีเบอร์ห้องอีก
แม่น ห้องหลานแม่นเบอร์บ่นี่แปดศูนย์หนึ่งบ่นี่
ร้านเขียนให้ ร้านเขียนให้ติ
หลานเขียนให้
มัน
เลื่อนไปดูก่อนก็ได้นะครับ
มันก็ไม่แน่เนาะ
อันนี้ห้องก็ได้เนี่ยเพิ่นนั่นเด้ห้องนั่นล่ะ
จ้ะ นี่แม่นบ่
แม่นเพิ่นอยู่หั่นล่ะผู้ชายคนนั้นมันก็อยู่ห้องนั่นล่ะเพิ่นบอกแล้ว
ก็บ่แน่ อื ม
เพิ่นบ่ไปไสเพิ่นบอก บ่ไปไสเพิ่นอยู่หั้น
บ่ไปไสอยู่นี่เลยติเพิ่นว่า
บ่ เพิ่นก็อยู่หั้นของเพิ่นล่ะ
อืมหลานน้อยเคยฝันบ่น้อหลานที่นอนอยู่นี่เพิ่นเคยฝันเพิ่นเคยเว้าสู่ฟังบ่
โอ้ บ่เดะ บ่เคยเว้าหยังให้เพิ่นจักเที่ย
บางเที่ยคันคนจิตแข็งก็บ่สามารถสิสัมผัสได้สิสื่อได้เนาะ
ใช่
แต่ว่าเจนุช
คนคนจิตอ่อนได้
เจนุชก็เคยได้ยินอยู่ว่าขนาดยามกลางเว้น แสกๆกลางเว้นคักๆย่างไปเพิ่นก็ยังมาหาเนาะ
แม่นโดดใส่หน้าตึกเลย
เนี่ย อืม อันนี้ก็
ว้ายก็เลยว่าโอ๊ยก็เลยว่า บ่ได้มาหยังดอกย่างเล่นซื่อๆว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ
ค่ะ
ชุดนั้นย่าสิเฮียนเต้นให้เบิ่งบ่เพิ่น
เส้นมันก็เลาก็เต้นอีหลีล่ะ
ฝันบ่ได้เห็นอีหลี
มันก็เห็นตอนหกโมงโพล้เพล้แล้วตอนวันวันโกนนั่นน่ะเพิ่นเห็นมันออกมา เพิ่นออกมาเพิ่นก็มาเต้นให้เบิ่งโลด
ค่ะ
ใส่กระโปรงจั่งซี้ใส่ใส่เสื้อสีชุดแดงออกมาเต้นให้เบิ่ง
แต่ก็สิอาจสิได้มาตามโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงเพราะว่า มื้อวันพระใหญ่มันสิเป็นมื้อปล่อยเพิ่นปล่อยผี
อ๋อมาได้เลย
ก็บ่แน่ค่ะเพิ่นมาบอกเป็นโตเนาะเจ๊เนาะเพราะว่าทุกคนตอนนี้ขึ้นล่อล่อผีมาบอกเป็นโตก็บ่แน่มื้อมื้อที่เพิ่นเพิ่นเอิ้นบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นเขาประดับดินนี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ แม่นวันที่
มื้อปล่อยผีเลยมื้อใหญ่เลย
จ้ะๆแม่น
เพิ่นอาจสิมาให้
อาจจะมา นั่นล่ะรอมื้อนั้นล่ะ
เดี๋ยวค่อยมา ค่อยมาตามอีกโค้งสุดท้ายเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เอากับ เจ๊ขอเบิ่งตัวเลขอีกรอบนึงนะจ้ะ
เนี่ยจ้ะ
นี่นะคะ ตัวเลขของเจนุชแต่ว่าเฮาก็มาล่อล่อโค้งสุดท้ายดีกว่า เอาความชัวร์สุดๆเพราะว่า
ใช่
วันพระใหญ่จะเป็นวันที่เพิ่นปล่อยผีเนาะ
แม่นเขาประดับดินพอดี
เป็นมื้อเขาประดับดินมันละมื้อมันแท้คักเลยแม่นบ่เจ
แม่น
<laughs>
มื้อนั้นเลยมื้อชัวร์ๆเลย
ค่ะ คันเพิ่นบ่มาจังไดก็แสดงว่าชุดนี้ล่ะเนาะ
ใช่
อ๋อขอบขอบคุณครับเจ๊ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณเจนุชนะคะ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะ
เดี๋ยวนะ
ครับขอบคุณครับเจนุชครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ อ๋อต่อไปจะเอาใครก่อนน้องนิวหรือเจน้องได้แล้วนะครับ
ต่อไปเอาใครก่อนครับ
เราไม่ต้อง